เตรียมพร้อมรับมืออีกวันเดียว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีความหนาวแบบสั่นสะท้านอีกหรือไม่ภาคใต้จะเจอฝนตกหนักตกแช่แบบต่อเนื่องจนถึงวันไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้มวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบน บริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวตั้งแต่ค่ำวันนี้ไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะเริ่มมีหมอกหนาปกคลุมบางพื้นที่ในช่วงเช้า ส่วนในบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จึงทำให้มีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้นบางพื้นที่อาจมีอากาศอุ่นไปจนถึงร้อนอบอ้าวแต่บางแห่งยังคงมีอากาศเย็นสบายในตอนกลางวันเนื่องจากยังคงมีลมหนาวพัดในระดับปานกลางซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่ากระแสลมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยังคงมีกำลังปานกลางนั่นเองในส่วนของภาคใต้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนตัวไปอยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียแต่ยังคงดึงดูดทำให้ลมมรสุมนั้นพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยบริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้น ทำให้มีสภาพอากาศที่แปรปรวน ช่วงเช้าอากาศเย็นสบาย ในช่วงกลางวันอาจมีอากาศร้อนอบอ้าวขึ้นมาบ้าง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ นอกจากนี้สภาพอากาศที่แห้งและลมแรงอาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่าย จึงขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังฟืนไฟในช่วงนี้เป็นพิเศษสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ตอนล่างหลายพื้นที่ยังคงประสบอุทกภัย ทั้งยังจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายแห่งอีกด้วย ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรง จะอ่อนกำลังลง เหลือเพียงกำลังปานกลาง ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ลักษณะดังกล่าวจึงทำให้อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยของเราจะปรับขยับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ลมหนาวจะเริ่มพัดเบาลง ในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะอุ่นขึ้น ทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกันได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับภาคใต้ ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างของภาคยังคงมีกำลังปานกลาง จึงทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยจะเหลือเพียงแค่กำลังอ่อน ปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น ส่วนบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้นอีก ทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียว ซึ่งอากาศเย็นจะอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไป ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ พร้อมทั้งเน้นย้ำขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ